สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้น้องทิพย์จะมาบอกข่าวดีให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> ข่าวดีนั้นก็คือเพื่อนของน้องทิพย์นะคะ ชื่อน้องหองนวลที่เคยทำ YouTube นะคะ เคยทำ YouTube ลงแต่ว่ายังไม่ผ่านกฎเนาะ น้องทิพย์ เพื่อนของน้องทิพย์นั่นแหละ ก็กำลังจะแต่งงานแล้วนะคะ ข่าวดีนี้ก็จะมาบอกพี่ๆทุกคนนะคะ น้องหองนวลเชียงตุงนะคะ ที่ตั้งชื่อในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ ก็กำลังจะมีครอบครัวไปแล้วหนึ่งท่านนะคะ ก็เป็นสาวในหมู่บ้านน้องทิพย์นี่แหละ ก็เป็นเพื่อนกันเที่ยวด้วยกันมาอยู่นะคะ ก็กำลังจะแต่งงาน แต่ว่าวันนี้น้องทิพย์ก็จะไป เขาเรียกว่าอะไร ไปทำกระดาษสี แล้วก็เอาไปประดับเต็นท์ ประดับให้กับงานแต่งนะคะ ก็จะเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณ คือสืบกันมา สืบกันมา คือถ้าใครรู้ตัวว่าเราเป็นสาวแล้ว แล้วก็ยังไม่มีครอบครัว ถึงอายุมาก ถึงอายุแก่ขนาดไหนก็ตามนะคะ ถ้าเรายังแบบรู้ตัวว่าเรายังเป็นสาวอยู่ ก็เราจำเป็นต้องไปช่วยนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นงานแบบงานเยอะ งานอะไรเยอะหรอก แต่ว่ามันเป็นประเพณี คือเราจะไปเหมือนเราเป็นเพื่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปช่วยทำน้ำสีนี้ ทำน้ำสี <laughs> ทำอะไรนะ ทำกระดาษสีนี้ แล้วก็ทั้งหนุ่มสาวนะคะ ก็ช่วงแบบนี้แหละที่แบบหนุ่มสาวก็จะได้เห็นหน้ากันครบทุกคน แล้วก็สาวๆในหมู่บ้านน้องทิพย์ก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็ช่วยกันแกะไป แล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็สนทนากันไปเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งในหมู่บ้านน้องทิพย์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านอื่นจะมีแบบนี้ไหมนะคะ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านประเพณีก็ไม่เหมือนกันนะคะ การจัดงานเนาะ แต่ว่าการที่ประเพณีหลักๆใหญ่ๆอ่ะก็เหมือนกันทั้งหมดเลย อย่างเช่นสงกรานต์ เข้าพรรษาออกพรรษาแบบนี้ก็ประเพณีใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นแต่งงาน แต่งงานบางหมู่บ้านก็มีการแบบ จัดเตรียมของไม่เหมือนกันก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ตามหมู่บ้านเนาะอย่างเช่นหมู่บ้านน้องที่เป็นหมู่บ้านไตเหนือก็จะมีประเพณีสืบกันมาคือ ตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เรานะคะ เขาก็ทำแบบนี้แหละ คือถ้าใครจะแต่งงานนะคะ ในหมู่บ้านเราคือเป็นเพื่อนเราก็ตามไม่เป็นเพื่อนเราก็ตามนะคะ ถึงเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นอะไรก็ตามนะคะ เราเป็นหนุ่มสาวเราเป็นหน้าที่ที่จะไปทำอันนี้นะคะ ที่แต่งงานไปมีครอบครัวแล้วเขาก็ ไม่ค่อยมาทำไม่ค่อยมายุ่งเกี่ยวเรื่องการที่เราจะไปทำนี้นะคะ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์ กับ หองนวลนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ว่าราคาอันที่สินสอดเขามา สินสอดเขามาให้เท่าไหร่เนาะเราจะไปสัมภาษณ์อันนี้นะคะ เราไปฟังกันนะคะว่าถ้าพี่ๆทุกคนไหนนะคะที่แบบว่าอยากเป็นเขยเนาะอยากเป็นเขยเชียงตุงก็ รอฟังคลิปนี้นะคะรอฟังคลิปนี้ว่า ค่าดองค่าสินสอดเนาะ มาฟังกันเลยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ทุกคนไปในงานนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จะที่สูงเหรอ
เย่ขอสัมภาษณ์หน่อยเจ้าสาว
เมื่อไก่เอ้ยเมื่อไก่มันของลูกก็เลยเนียงอ่ะ เสียงมันแสบมัน
สัมภาษณ์เจ้าสาวนิดนึง
เห็นอะไรเนี่ย
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างจะได้แต่งงานแล้ว
ก็ตื่นเต้นนิด
นิดนึงเองเหรอ
นิดนึง
ชาติหนึ่งมีครั้งเดียวเองนะเนี่ย อันนี้เพื่อนเราขายออกอีกแล้วนะคะหนึ่งคน
ขายออกแล้วค่ะ
ขายออกแล้วค่ะหมูตัวนี้
หมูตัวนี้
ขายออกแล้ว
เสียงไงเรา
เขาขายได้เท่าไหร่อ่ะขายได้เท่าไหร่
เศรษฐกิจ
48
48 4 ล้าน
4 ล้าน 4 ล้าน 8 แสน
4 ล้าน 8 แสน
เป็นหมื่นนะ
ก็เท่ากับเงินไทยประมาณ100,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เลยว่า
แสน
10,000เหรอ
แสนปลายกันเหรอ
แสนปลาย
ประมาณนี้นะคะ ราคา ค่าตัวของน้อง จะไปอยู่บ้านเขาหรือว่าอยู่ที่บ้านเรา
อยู่ที่บ้านเขา
โอ้ยออกบ้านแล้วนะ
ออกบ้านแล้ว
ออกบ้านออกเรือนแล้วนะคะ เจ้าสาวเราเพิ่งทำยูทูบอยู่หมัดๆนะคะ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้ใช่ไหม
ใช่
เจ้าสาวจะถ่าย YouTube อยู่ใช่ไหม
ยัง
ถ่ายไหม
ยังถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ลง นานนานแล้วเพราะว่าเราไม่มีเวลา
จ้า ก็ค่อยๆทำไปนะ
เจ้าสาว
ช่วยฝากติดตามช่องน้องของนวลเชียงตุงด้วยนะคะ
เจ้าสาวคนนี้นะ เจ้าสาวคนใหม่นะคะ เจ้าสาวคนใหม่
อยู่
น้องทิพย์มาน้องทิพย์ก็เลยตอบ
โอ้ยน้องติ๊บถ้าสัมภาษณ์ได้เป็นชั่วโมงก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศที่ เราจะแต่งงานใช่ไหมคะ เราก็จะมีการเพื่อนๆหรือหนุ่มสาวในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมา แกะอันนี้ใช่ไหม
กระดาษ
แกะกระดาษสีนะคะ ก็ จะเอาไปห้อยเป็นตกแต่งประดับเนาะ
โอ้ เสร็จแล้วจ้ะ
เป็นไง เพื่อนแต่งงานไปอีกคนละ <laughs> ชินแล้วใช่ไหม
ชินแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็เหมือนพี่แหละ เดี๋ยวก็ชินแหละ เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็มีลูกมา เดี๋ยวก็
ไม่แต่งงานแล้วนะ จะไปบวชชีแล้วนะคะ
<laughs> อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
มาป้องไว้ อ้อ
อันนั้นแหละตู้ถามหากินทั้งวัน
ไม่รวมแต่ละนั่นดิ
ฮะ
ไม่รวมแต่ละ
ตอนนี้กับบวชชีมือเสียได้ผมเอาผมมานะ
ค่ะค่ะ
สุดเจ้าสาวอยู่เป็นหรอ
อะไรไม่รู้
ซื้อ
เอาชุดเจ้าสาวไหน เอามาโชว์หน่อย ตอนนี้เราจะไปดูเจ้าสาว ความตื่นเต้นของเจ้าสาวนะคะ
นี่ไง
โอ้ เอาทำไมเอาสีแบบนี้อ่ะทำไม
อันนี้คือเย็บเอง
เย็บเองเหรอ
ใช่ อันนี้คือเย็บเอง
ภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจในตัวเอง อันนี้คือคุณครูเย็บให้เนาะ
อันนี้ข้าวของทั้งหมดใช่ไหมที่จะ
ใช่ข้าวของทั้งหมดที่เราจะเอาไป เราจะไป
บ้าน
ทำเซอร์ไพรส์เขาเนาะ
<laughs> นี่เหมือนที่น้องทิพย์ถ่ายทุกครั้งแหละถ้าเป็นเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่มันจะมีเตียง
เราก็จะ
แล้วก็ตู้แล้วก็
ซื้อข้าวของแบบเนี้ย
นี่มันจะมีอันนี้อีก
แล้วแต่เราจะชอบเนาะเครื่องสำอาง
ใช่ที่วางเครื่องสำอาง
ไม่ใช่เครื่องสำอาง อันนี้น้องทิพย์ไม่ได้ไปจ่ายร่วมเขาเนาะ
ใช่เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้ไปจ่ายนะเพราะว่าแม่
สั่งเขา แม่จัดการเอง
ไปสั่ง ใช่แม่จัดการหมดเลยนี่
ไหนดูหน่อยมีตู้เซฟไหมข้างในโห
ไม่มีอันนี้ไม่มีเนี่ยเหลือกี่อันเนี่ย
อ๋อ ช่างมันช่างมัน วันนี้ก็
มาแน่มาแน่
มาช่วยนะคะ ช่วยน้องหองนวลนะคะ จะเป็นเจ้าสาว
ใช่
ที่แบบเราเป็นเพื่อนกันมานานเนาะอยู่ๆก็แต่งงานไป
ใช่
อันนี้จะไปอยู่ใน นอกบ้านเลยนะคะ ไปอยู่ในเวียงเลย
ใช่
แต่งงานกับคนในเวียงนะคะ จะได้ไปอยู่ในเวียงแล้วสาววัดนอกเรา
สาวบ้านนอกไปอยู่ในเวียงคงอยู่ไม่ติดแน่
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นนิดนึง
เดี๋ยวรอลุ้นเจ้าบ่าวเนาะเจ้าบ่าวจะหน้าตายังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
ใช่ ไม่หล่อ ไม่หล่อ
ไม่หล่อแต่ใจดีนะ
ใช่ไม่หล่อแต่ใจดี
คู่ผ่ากันมานานเนาะ
ใช่
กี่ปีขอสัมภาษณ์หน่อย
6 ปี
โหโห เนี่ยความรักของน้องของนวลก็คือ
อะไร
รักเดียวใจเดียว
6 ปี ก็มีทะเลาะกันบ้าง
<laughs> ปกติมันลิ้นกับฟันนั่นแหละ
ใช่
ดูหน้าดิ หน้าตื่นเต้นมากเลย
ผมมาแล้ว
ผมมาแล้ว <laughs> โอ้ ลูก ขอให้เป็นการส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราไป โห ไปดู ไปดู ในครัวนะคะ ในครัว นี่ ในครัวเราก็จะมีของกินทำเล้งด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยว เขาดีหนึ่งบะขุน นี่มีก๋วยเตี๋ยวฝาดด้วยนะคะ ก็จะเลี้ยงเรานะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ นี่ บรรยากาศ สนุกสนานกันเลยเชียว พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานแต่ง งานแต่งเราจะมี 2 วันนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันจัดงานนะคะ จัดงานสาวๆหนุ่มๆก็จะมาช่วย แล้วก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบนี้ แล้วก็ทำของก๋วยเตี๋ยวกินด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวผัด ข้างในก็จะ มันไม่มีการดื่มฉลองอะไรกันเลยนะคะ
จีน่าเนอ จีน่าลอยเนอ เอาโผล่มาแน่
เฮ้ย ไหน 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 ขอดู รอดูรูปหน่อย อันนี้เหรอที่ถ่ายรูป ถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยนะ อันไหนเป็นเราถ่ายอะเขา เอาโทรศัพท์ถ่ายอะ โทรศัพท์ถ่ายอะ กินอันนี้กันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวผัดดีกว่า ไม่ถ่ายหรอก
มาเจอกู
นี่ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ เราทำเสร็จเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ในช่วงแบบนี้แหละ ที่มีหนุ่มๆสาวๆที่จะเห็นหน้ากันครบทุกคนนะคะ
เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยนะ เอ้ย ไม่เผ็ดนะ
น้ำมันเยอะนะ
โอ้ อันนี้ หนุ่มๆในหมู่บ้านตรงสีนะคะ เอาตรงๆนะคะ หนุ่มๆพวกนี้รุ่นของน้องทิพย์ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> นี่แหละน้องทิพย์ก็เลยต้องเป็นสาวแก่อยู่ในบ้านตรงสีที่แหละ หลายหลายท่านก็ คงจะรู้นะคะ อายุน้องทิพย์กับอายุเด็กๆพวกนี้ไม่เท่ากันเลยห่างกันเป็น 7-8 ปีนู่น ไอ้ครับเป็นไง
เป็นไง
<laughs>
เฉยเฉย
แต่งงานไปอีกหนึ่งคนแล้วนะ <laughs>
ใช่เรียว หรือเรา
เหลือเราจริงๆเราจริงๆของนนท์แล้วก็พวกเราก็เป็น เรียนด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่งงานไปแล้วก็หมดไปทีละนิดทีละนิดเนาะ เดี๋ยวมันก็จะเหลือเราแค่สองคน <laughs> ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะคู่ต่อไปจะเป็นใครก็รอลุ้นกันนะคะ
ก็เหลือเราอีกสองคน
<laughs> แต่ที่แน่ๆจะไม่เป็นน้องทิพย์กับไอ้คำนะคะใช่ไหม
จ้ะ
ที่แน่ๆจะไม่เป็นเราสองคนใช่ไหมหรือว่าแกคนต่อไป
คนแน่
<laughs> เห็นหน้าได้
มาเปลี่ยนเลยปุ๊บเปลี่ยนเลยตุ้มเอามาแสะตุ้มเป็นก็ซื้ออ่ะ
แต่ก็เป็นปกติสำหรับเรานะคะเพราะว่า เราก็ชินแล้วตั้งแต่เพื่อนตั้งแต่รุ่นเพื่อนเราเนาะตั้งแต่รุ่นเพื่อนเรามาก็แต่งงานไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแต่นี่ก็เป็นรุ่นน้องๆรุ่นน้องๆไปเลยนะคะ รุ่นน้องๆอายุแบบห่างเราเยอะเลยนะคะที่แต่งงานไปทีละนิดทีละนิด <laughs> โอเคค่ะไม่กินหรอเนี่ย ลดความอ้วนแต่เราไม่ลด <laughs> กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ตายยิ้ม <laughs> เป็นไงเป็นไง เพื่อนของตัวเองจะแต่งงานแล้ว
ตื่นเต้น
อิจฉาเขาไหมอิจฉาเขาไหม
ไม่อิจฉาเพราะว่าเราจะไปบวชชีแล้วนะ
<laughs> ไม่มีใครเชื่อ
ไปบวชชีแล้วนะ
เนี่ย สวยสวยสวย
มันเกิดขึ้นแบบ
กินแล้วก็ ตอนที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ตอนกินก็กินอันนี้แหละกินแล้วขนมจีนแล้วก็พูดคุยกันไปหัวเราะกันไปนะคะ อยู่ด้วยกับ <laughs> เจ้าสาว
เต็มจอเลย
<laughs> ลดน้ำหนักได้กี่โลแล้วเขียนโพสอยู่
ลดได้3 โล
โอ้โหเก่งนะเก่ง ไม่ถึงเดือนนะเนี่ย
สิ ไม่สินมาเดี๋ยวให้ไปหลังเดี๋ยวให้สินสีเหลืองอ่ะ
โอ้
น้องเรา
3 เดือนไม่ถึงเดือนเนาะ
ไม่ถึง
โอ้เก่งเก่งเก่ง จะเป็นเจ้าสาวแล้ว ก็ครั้งนั้นก็หมวยเงินก็แต่งงานเราก็ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละทั้งของนวลเนาะ
ใช่
ก็ต่อจากนี้ก็เป็นงานของน้อง น้องของนวล
ใช่
ก็จะมีความตื่นเต้นแตกต่างกันไป ได้เอ้ยเธอจะไป แต่งหน้าเจ้าเองไหมไม่ไป
ไม่ไป
เรียกเขามาอ๋อจะ
ใช่
เดี๋ยวจะมานอนเป็นเพื่อน
ใช่
เออโอเคโอเค ดูก่อนดูก่อน
ไอ้มันต้องมาให้ได้
เออได้ได้ได้ต้องมาให้ได้ต้องมานอนเป็นเพื่อนนะคะ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
กว้างมาก
อันปนนี่หมายที่ไหนเมอหมายที่เพื่อนเนี่ยเมอ
ฮะ ที่ไร
อันหมัดมันที่ไหนอ่ะหมัดเนาะ
หมัดที่ไหนหมัดหัวไตเหรอ
อ๋อโอเค ปกติน้องน้องของนวลก็จะมีบ้านสองบ้านอยู่แล้ว
บ้านป้ากับบ้านแม่
<laughs> ใช่ใช่
มากินค่ะ ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
น่ะมาไหนไปนวงอ่ะกันโยงของว่า
ค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้น้องทิพย์ก็ ไปช่วยน้องของนนท์นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเป็นของหนุ่มสาวอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นหน้าที่ที่ ก็เป็นหน้าที่ ที่ หนุ่มสาวในหมู่บ้านตรงสีเราทุกคนนะคะที่รู้ตัวว่ายังไม่เป็นครอบครัวยังไม่ตั้งครอบครัวยังไม่มีสามีเนาะยังไม่มีสามีถ้ารู้ตัวกันทุกคนนะคะก็ถ้าเป็นวันนี้วันเตรียมของก็จะมีการทำอย่างที่น้องทิพย์บอกให้พี่ทุกคนได้เห็นคือทำของประดับ ให้กับเจ้าสาวนะคะของที่ไปตกแต่งงานอะตกแต่งงานเจ้าสาวนะคะก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะพี่ทุกคน ก็วันนี้ก็ได้ไปช่วยมาแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ก็แต่งงานไปแล้วอีกหนึ่งคนนะคะ <laughs> เหลืออีกน้องทิพย์แล้วก็ ไอ้คำ แล้วก็หอมพองนะคะที่ไม่ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเพื่อนกันที่แบบ เที่ยวไปไหนไปด้วยกันเที่ยวด้วยกันตลอดอ่ะเขาก็แต่งงานถ้าแต่งงานไปคือทำตัวแบบเป็นสาวเป็นแบบปกติไม่ได้นะคะที่น้องทิพย์เคยเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนั่นแหละคือถ้าแต่งงานไปก็คือเหมือนจบกันจบไปแล้วคือจบเป็นการเป็นเพื่อนกันก็คือนานนานทีถึงจะมาเป็นเพื่อนกันถึงไปไหนมาไหนด้วยกันได้ปกตินะคะแต่ จะทำแบบเหมือนที่เราเป็นหนุ่มที่เราเป็นสาวแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันไปไหนไปกันแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะมันก็ต้องมีภาระขึ้นมาคือต้องไปอยู่บ้านคนอื่นเขาแล้วก็ ต้องทำ ไปอยู่บ้านคนอื่นเขาแล้วใช่ไหมคะ ก็ ก็ต้องทำหน้าที่ในบ้านนั้นให้ดีที่สุดนั่นแหละให้คนในครอบครัวเขา ไม่ได้ว่าเราเนาะไม่นะคะก็โอเคค่ะพี่ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เริ่มงานแต่ง น้องของนนท์นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย